สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะครับ มาพบกับ KRUPAO อีกแล้วนะครับ ในคลิปสุดท้ายของสัปดาห์กันแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้าง ผ่านกันมา 4 ครั้งแล้วนะครับ เริ่มรู้จักทศนิยมเพิ่มมากขึ้นหรือยังนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เราเรียนเรื่องการหาค่าประมาณไปใช่ไหม ที่เป็นทศนิยมที่เป็นหาค่าประมาณทศนิยมที่เป็นจำนวนเต็มหน่วย ก็คือเป็นหลักหน่วยนั่นเองนะครับ หาค่าประมาณที่เป็นจำนวนเต็มหน่วยนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มกันว่าครูจะพาทำว่าการหาค่าประมาณนะครับ ไม่ได้มีแค่หาค่าประมาณที่เป็นจำนวนเต็มหน่วย ยังมีเพิ่มมากกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้มีวิธีการทำอย่างไรบ้าง โอเค ถ้าพร้อมแล้วลุยไปพร้อมกันเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะ อย่างอันนี้นะครับ เขาจะให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะครับ ก็คือให้เราดูที่ตัวหลังได้เลย หรือบางคนอาจจะดูจากเส้นจำนวนก็ได้ ถ้ามีเส้นจำนวนแบบนี้ครูก็จะสอนดูแบบเส้นจำนวน เห็นไหมครับ 1.55 มันอยู่ตรงกลางระหว่าง 1.5 กับ 1. อะไรครับ 1.6 ใช่ไหมครับ เวลาหาค่าประมาณครูบอกแล้วว่าถ้าเกิดอยู่ตรงกลาง อยู่ครึ่งกลาง ให้หนูปัดไปด้านหน้าได้เลยนะครับ แสดงว่า 1.55 ก็ปัดเป็นเลขอะไรครับ ถูกปัดเป็นเลขอะไรครับ1 จุดอะไรครับ 1.6 นั่นเอง เรียบร้อย แสดงว่าข้อนี้ตอบว่า1 จุดอะไรครับ ตอบว่า 1.6 นั่นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอบตามมาแล้วครับ บอกว่าต้องการค่าเป็นทศนิยม1ตำแหน่งจริงไหมล่ะลูก 1.6 ก็เป็นทศนิยม1ตำแหน่ง โอเค ถูกเลย เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่ตอบ2นะครับ ต่อไปนะครับ 3.87 นะครับ อยู่ระหว่างเลขอะไรกับเลขอะไร หนูเห็นไหมครับ ตัวแดงหนูเอามาเขียนเลยลูก อยู่ระหว่างกับเลขอะไรครับ3จุดอะไรครับ 3.8 กับ 3.9 นะครับ แต่รู้สึกว่า 3.87 อยู่ใกล้ใครครับ อยู่ใกล้ใคร 3.87 จะเห็นว่ามันถ่ายโอนมาอยู่ใกล้กับ3จุดอะไรครับ อยู่ใกล้กับ 3.9 มากกว่า3จุดอะไรครับ มากกว่า 3.8 ถูกไหมครับ มันอยู่ใกล้ 3.9 มากกว่า 3.8 ดังนั้นนะครับ ค่าประมาณเป็นทศนิยม1ตำแหน่งของ 3.87 นะครับ คืออาใครนะครับ ก็คือถ้ามันใกล้ตัวไหนนะครับ ก็ตัวนั้นก็จะเรียกว่าเป็นค่าประมาณของมัน ก็แสดงข้อนี้ตอบว่า3จุดอะไรนั่นเองครับ ตอบว่า 3.8 นั่นเองเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เนาะ ต่อไปนะครับ ข้อหน้าต่อไปนะครับ 5.5.13 นะครับ อยู่ระหว่างใครครับ ก็อยู่ระหว่าง 5.1 กับอะไร 5.2 นะ อยู่ระหว่าง 5.1 แล้วก็ 5.2 แต่จะเห็นว่าอยู่ใกล้ใครมากกว่ากันครับ 5.13 อยู่ใกล้ใครครับ อยู่ใกล้ 5.1 มากกว่า 5.2 นั่นเอง แสดงว่าอยู่ใกล้ 5.1 นะครับ มากกว่าอยู่ใกล้ 5.2 โอเค ถ้าการหาค่าประมาณถ้าเราใกล้ใครนะครับ เราก็จะใช้ตัวนั้นได้เลยนะครับ ซึ่งข้อนี้มันอยู่ใกล้กับ 5.1 แสดงว่าดังนั้นค่าประมาณเป็นทศนิยม1ตำแหน่งของเลข 5.13 ก็คือเลขอะไรครับ ก็คือเลข 5 จุดอะไรครับ 5.1 นั่นเอง เรียบร้อยเสร็จแล้ว โอ้โห น่าจะพอทำได้เนาะถ้าทำไปพร้อมกันถ้าทำคนเดียวอาจจะรู้สึกว้าเหวนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปต่อนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้ครูทวนให้นะครับเลขโดดก็คือเลขตัวเดียวเลขโดดของเราก็ได้แก่เลข0เลข1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับส่วนเลข มันจะมี เลขโดดนะครับแล้วก็ มันจะมีวิธีการดูนะครับว่าเราจะทำยังไงถ้าเราไม่มีเส้นจำนวนนะครับก็คือถ้าตั้งแต่เลข5ขึ้นไปเนี่ยตั้งแต่เลข5ขึ้นไปเห็นไหมครับถ้าตั้งแต่เลข5ขึ้นไปให้เราปัดนะครับให้เราปัดขึ้นนะครับถูกไหมครับแต่ถ้าเลขที่เราทำเนี่ยดันน้อยน้อยกว่าเลขอะไรน้อยกว่าเลข5นะครับให้หนูปัดอะไรครับให้หนูปัดทิ้งได้เลยเรียบร้อยนะครับโอเค นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าทำยังไง อย่าง 3.47 นะครับครูให้หนูหาค่าประมาณเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะลูกหาค่าประมาณแบบนี้นะครับหนูก็ต้องดูตำแหน่งที่อยู่หลังทศนิยม1ตำแหน่งนะครับก็คือหลังเลข4เลข4เนี่ยคือ1ตำแหน่งใช่ไหมให้ดูเลขโดดที่เป็นทศนิยมหลังตำแหน่งเป็นเลขอะไรครับเป็นเลข7ซึ่งถ้าเป็นเลข7เนี่ยสามารถปัดอะไรครับตั้งแต่5ขึ้นไปให้เราปัดอะไรครับปัดขึ้นนะครับเราก็จะปัดขึ้น จาก4เนี่ยก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับจาก4นะ ปัดขึ้นอีก1ก็จะได้เป็น5แสดงว่าเราก็จะได้เป็นค่ามาคือ3จุดอะไรครับ 3.5 นั่นเองเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อต่อไปครับ 2.53 นะครับหาค่าประมาณเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะครับก็ดูหลักสุดท้ายนะครับเป็นเลขอะไรครับเลข3ซึ่งเลข3มันน้อยกว่าเลขอะไรครับเลข3มันน้อยกว่าเลข5นะครับแสดงว่านะครับไม่อนุญาตให้เด็กที่ นะครับ มันน้อยกว่าเลข5ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับเราจะทำยังไงครับถ้ามันน้อยกว่าเลข5ให้เราปัดอะไรครับ ให้เราปัด ทิ้งนะครับแสดงว่าหนูปัดทิ้งได้เลยแสดงว่าข้อนี้ตอบว่าเป็น2จุดอะไรครับ 2.5 นั่นเองนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครูลืมขยายให้ดูโอเคนะครับต่อไปนะครับข้อต่อไป นะครับมาดูข้อต่อไปกันมา ต่อไปนะครับอันนี้ให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะครับครูก็จะเริ่ม ภาพนี้1ตำแหน่งหรือ2ตำแหน่ง อันนี้1ตำแหน่งเนาะแป๊บนะครับกดผิด ถ้า1ตำแหน่งนะครับให้หนูดูที่เลขโดดหลักที่อะไรครับหลักที่2นะลูกสนใจแค่เลขโดดหลักที่2นะครับ1ตำแหน่งอันนี้เป็นเลขอะไรครับเลขโดดหลักที่2ตีไว้เลย สนใจแค่เลขโดดหลักที่2นะครับหลักอื่นไม่สนใจนะครับลูกเพราะมันหาค่ามันทศนิยม1ตำแหน่งเราสนใจหลักหลังที่อยู่หลัง1ตำแหน่งก็คือทศนิยมตำแหน่งที่2นั่นเองนะครับเราดู9ปัดขึ้นมาเป็นอะไรครับถ้าเกิดตั้งแต่5ขึ้นไปเราปัดขึ้นใช่ไหมตั้งแต่5 6 7 8 9เราจะปัดขึ้นจาก9จะปัดเลข6ขึ้นก็จะกลายเป็น4จุดแล้วครับ 6ถูกปัดขึ้นก็เป็น 4.7 เรียบร้อยตอบแค่นี้เพราะตอบเป็นทศนิยม1ตำแหน่งโอเคต่อไป 9.00 0มันปัดอะไรครับปัดทิ้งมันทำอะไรไม่ได้ก็ตอบว่าเป็น9จุดเลยครับ 9.0 เสร็จแล้ว ต่อไป1มันน้อยกว่า5ให้เราปัดอะไรครับปัดทิ้งนะครับเราก็จะได้เป็น8จุดนะครับ 8.2 เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับแค่นี้เองนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลุยต่อเลยนะครับ อันนี้หาเป็นทศนิยม1ตำแหน่งนะครับครูจะตีตำแหน่งที่2ไว้หมดทุกข้อเลยว่าเป็นเลขอะไรนะครับ เพื่อที่เราจะได้ปัดง่ายๆโอเคนะครับครูตีไว้ให้เรียบร้อยแล้วโอ้มีหลายข้อเหลือเกิน นะครับ ต่อไปนะครับ 7.08 นะครับ8เนี่ยเราก็ตั้งแต่5ขึ้นไปให้เราปัดอะไรครับปัดขึ้นก็จะปัดขึ้นจาก0เนี่ยกลายเป็นเลขอะไรครับเป็น7จุดอะไรครับ 7.1 เพราะปัดขึ้นทีละ1โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไป 9.13 น้อยกว่า5ให้เราปัดอะไรครับปัดทิ้งไปก็จะได้เป็น9จุดอะไรครับ 9.1 เรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับ 8.95 5ขึ้นตั้งแต่5ขึ้นไปให้เราปัดอะไรครับปัดขึ้นจาก9เนี่ยถูกปัดขึ้นกลายเป็น10ถูกไหมครับเราก็ต้องเขียน0และทด1อีกทีหนึ่ง8ทด1เป็น9นะครับแสดงว่าได้เป็น9จุดนะครับข้อนี้ 9.0 นั่นเองเรียบร้อยเนาะเรื่องนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องการหาค่าประมาณนะครับอาจจะยากนิดนึงครูเข้าใจนะครับค่อยๆฝึกทำไปนะลูก ต่อไปนะครับหน้าที่10แล้วนะครับต่อไปเป็นการหาค่าประมาณเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับซึ่งถ้าเป็นทศนิยม2ตำแหน่งให้เราดูหลักสุดท้ายคือดูหลักที่เป็น ทศนิยมตำแหน่งที่3นะครับซึ่งข้อแรกเป็นเลข6นะครับก็คือตั้งแต่5ขึ้นไปเนี่ยให้เราปัดอะไรครับปัดขึ้นนะครับหนูก็ปัดขึ้นเลยจาก8กลายเป็นเลขอะไรครับ8กลายเป็นเลข9เรียบร้อยก็ได้เป็น 5.2 อะไรครับ29แค่นั้นเองลูกจบเลย ข้อต่อไป 4.372 นะครับให้เราปัดอะไรครับเลข2เนี่ยที่เป็นตำแหน่งที่3เนี่ยให้หนูปัดอะไรปัดอะไรครับถ้าตั้งแต่5ขึ้นไปให้เราปัดขึ้นแต่ถ้าน้อยกว่า5ให้เราปัดทิ้งนะครับปัดทิ้งไปเลยแสดงว่าก็ได้แค่เหลือแค่4จุดเลยครับ 4.37 อย่าลืมนะครับถ้าให้เขาให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับเราต้องตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่งด้วยโอเคนะครับ เรามาดูต่อซิว่าเรามีอันไหนบ้างต่อไปครับ 3.092 นะครับให้หนูตีหลักตัวสุดท้ายไว้เลยเพราะว่าเรากำลังหาค่าประมาณทศนิยม2ตำแหน่งใช่ไหมนะครับ เรากำลังหาค่าประมาณของทศนิยม2ตำแหน่งนะครับแสดงว่าหนูต้องดูเลขหลังตำแหน่งที่2ก็คือตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับตำแหน่งที่3นั่นเองครูจะตีเส้นตำแหน่งที่3ไว้เลยนะครับโอเคนะ อย่างอันแรกนะครับ2 2มันน้อยกว่าอะไรครับน้อยกว่า5ให้เราปัดอะไรครับปัดทิ้งก็จะได้เป็น 3.0 อะไรครับ09เรียบร้อยเสร็จแล้ว1ข้อ ต่อไปข้อ2ครับมันเป็นเลข2ถ้าน้อยกว่า5ให้เราปัดอะไรครับปัดทิ้งก็จะได้เป็น0จุดอะไรครับ 0.54 นะครับต่อไปข้อที่3นะครับ 4.326 นะครับมันเป็นเลข 6 นะครับ มันมากกว่า 5 คือตั้งแต่ 5 ขึ้นไปให้เราปัดอะไรครับ ให้เราปัดขึ้นนะครับ จาก 2 นี้จะถูกปัดขึ้นกลายเป็นเลขอะไรครับ เลข 3 ก็จะได้เป็น 4.3 นะครับ 33 เรียบร้อยแค่นี้ เพราะเราปัดขึ้นแค่ตัวหน้าตัวเดียวเนาะ ไม่ได้ปัดตัวหน้าทุกตัวนะครับ ให้จำไว้นะครับ ต่อไปนะครับหน้าต่อไปหน้าสุดท้ายแล้วนะครับ 4.136 นะครับ หาค่าประมาณเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ วงเล็บตัวท้ายไว้ให้ดีเลยนะครับ วงเล็บตัวท้ายไว้ให้ดีเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ 4.136 นะครับ เราก็เห็นไหมครับ ตั้งแต่ 5 ขึ้นไป อันนี้เป็น 6 นะครับ เราก็ปัดอะไรลูก ปัดขึ้นจาก 3 ก็จะกลายเป็นเลข 4 ก็ตอบว่า 4 จุดไหนนั่นเอง 4.1 อะไรครับ 4.14 นั่นเอง เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย ต่อไป 5.555 เราปัดขึ้นครับ เลข 5 นี่คือตั้งแต่ 5 ขึ้นไปให้เราปัดขึ้น 5 ตัวนี้ก็จะกลายเป็นเลขอะไรครับ กลายเป็นเลข 6 ก็จะได้เป็น 5.5 เลยครับ 5.56 นั่นเอง เรียบร้อย และสุดท้ายนะครับ 7.167 นะครับ เราก็เอาอะไรครับ เราก็เอาเลขเนี่ย 7 เนี่ย คือตั้งแต่ 5 ขึ้นไปให้เราปัดอะไรครับ ตั้งแต่ 5 ขึ้นไปให้เราปัดอะไรครับ ปัดขึ้นใช่ไหมครับ ปัดขึ้นจาก 6 ถูกปัดขึ้นก็กลายเป็นเลขอะไรครับ 6 ถูกปัดขึ้นก็คือเพิ่มขึ้นกลายเป็นเลขอะไรครับ อันนี้ก็กลายเป็นเลข 7 ใช่ไหม ก็จะได้เป็น 7.1 อะไรครับ 7.17 เรียบร้อยแล้วนะครับ มีประมาณเท่านี้นะครับอ๋อมี 2 ข้อที่ครูยังมองไม่เห็นอีกนะครับ ค่อยๆฝึกนะครับ อันนี้เป็น 13.003 นะครับ ซึ่งตัวท้ายของเราก็คือตำแหน่งที่ 3 ดันเป็นจำนวนนะครับ เดี๋ยวเราครูจะตีกรอบไว้ให้นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งมาส่งไหมเนี่ย 13.033 อันนี้ก็ครูจะตีกรอบไว้ให้เนาะ นะครับ นะครับ เวลาทำนะครับ อ๋อ ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน นึกว่าข้อ 7 ข้อ 8 โจทย์เหมือนกัน เวลาทำนะครับ ถ้าน้อยกว่า 5 ขึ้นไปเราปัดอะไรครับ ปัดทิ้ง อันนี้ก็ตอบเป็น 13.00 นั่นเอง เพราะให้ตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ ต่อไปข้อ 8 นะครับ 10.033 นะครับ ซึ่งใช้ 3 มันปัดไม่ได้ มันน้อยกว่า 5 ให้เราตัดทิ้ง ก็จะได้เป็น 13.03 นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของไปฝึกในเรื่องของอะไรครับ ตั้งแต่ในเรื่องของการอะไรบ้างที่เราทำมาเนี่ย มีการอะไรบ้างครับ มีการเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยม และเปลี่ยนทศนิยมเป็นรูปเศษส่วน และนี่ก็คือมาทวนในเรื่องของการหาค่าประมาณนะครับ ที่เป็นในรูปของทศนิยมด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ 5 และ 6 นี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันอีกทีในคลิปสัปดาห์ที่ 7 ก็คือสัปดาห์ถัดไปเลยเนาะโอเคนะครับ ขอให้เรียนทุกคนนะครับ รักษาสุขภาพดูแลตัวเองดีๆนะครับ วันนี้ครูขอไปก่อนเนาะ จบคลิปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ขอเรียนทุกคนตั้งใจทำงานและมาส่งด้วยนะครับ โอเค มีปัญหาอะไรสามารถทักแชทสอบถามได้เลยทุกช่องทางนะครับ โอเค วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย